titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดในรายการ DayDayUp ซึ่งเป็นการนำเสนอประสบการณ์สัมผัสดวงจันทร์ จากมุมมองของนักเรียนสีเขียว ธีมของการแสดงครั้งนี้ก็คือแมลง และหวังอี้ป๋อก็เป็นดาราที่ได้ชื่อว่ากลัวแมลงมากที่สุด นักธรรมชาติวิทยาเสี่ยวเหลียงได้นำตัวอย่างแมลงที่เขารวบรวมมาที่รายการ แมลงเหล่านี้มีเปลือกสีสดใสและมีลวดลายสวยงาม จากนักธรรมชาติวิทยาเสี่ยวเหลียง ถึง Director of Fox จางเฉินเหลียงเดินไปที่หน้าเวที พูดถึงเหตุผล เขาบอกว่าเขาต้องการแสดงให้ผู้ชมเห็น ไม่ใช่เด็กเนิร์ดทุกคนจะเรียนวิทยาศาสตร์ การแกะสลักหน้าผาในหยงโจวเป็นสถานที่เช็คอินออนไลน์ของผู้ที่มีชื่อเสียง ในสมัยโบราณ ศาสตราจารย์จางจิ่งหัว นักวิชาการวิจัยการแกะสลักหน้าผา ได้นำการแกะสลักหน้าผามาที่ฉากเพื่อสัมผัสการตกผลึกทางศิลปะของคนโบราณ คุณเฉินรุยจบปริญญาเอกสาขาสัตววิทยาจากสถาบันสัตววิทยา Chinese Academy of Sciences คุณเฉินรุยได้นำแมลงที่มีค่าที่สุดในโลก ซึ่งมีอยู่เจ็ดตัวที่เป็นแมลงชนิดเดียวกันในจูราสสิกพาร์ค แมลงที่ดูดเลือดเมื่อ สามพัน ปีก่อน แมลงเก่าแก่ที่บรรจุในกรอบมานานเหล่านี้ เป็นหนึ่งในสิบล้านของสิ่งล้ำค่าที่สุดในโลก ในช่วงของการดูแมลง หวังอี้ป๋อมีความสนใจในตัวแมลงสีเขียวมากที่สุด แม้ว่าเขาจะกลัวแต่เขาก็ยังแสดงท่าทีอยากรู้อยากเห็น เขาถามว่าตัวสีเขียวคืออะไร เจ้าหน้าที่ตอบว่าตัวสีเขียวคืออัญมณีด้วง เป็นแมลงทับชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาพบในปี สองพันสาม และตอนนี้มันก็ยังเหมือนใหม่มาก คุณหันเกอพูดว่า หวังอี้ป๋อถ้าแมลงทั้งหมดนี้ยังมีชีวิตอยู่ และพุ่งเข้าหานายล่ะ หวังอี้ป๋อบอกว่ามันต้องแย่แน่ๆเลยครับ จางป๋อสมาชิกของสมาคมอุกกาบาตนานาชาติ และนักล่าอุกกาบาต เป็นที่รู้จักในนามนักล่าดวงดาว เขานำอุกกาบาตดวงจันทร์มาจากดวงจันทร์มาสู่ที่เกิดเหตุ คุณหวังหาน ต้าจ้างเวย หวังอี้ป๋อ มีประสบการณ์สัมผัสอุกกาบาตดวงจันทร์ และถ่ายรูปกับอุกกาบาตดวงจันทร์ด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจดจำมากในเทศกาลไหว้พระจันทร์ของพวกเขา การระบาดอย่างกระทันหันของโรคระบาดในเดือนกรกฎาคม ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจางเจียจือ อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนัก ดังนั้นรายการ DayDayUp จึงได้เปิดตัวสถานที่ท่องเที่ยว เฉินเซิงเหิง อู่ซีหลิน หยวนรั่วหาง และจูจือเจีย เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์และฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หวังอี้ป๋อได้อยู่ในรายการ DayDayUp มาหลายปี มีความสามารถและโดดเด่นมากเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่า หวังอี้ป๋อได้รับผลกระทบจากนโยบายที่เข้มงวดของการปฏิบัติการชิงหลาง เนื่องจากหวังอี้ป๋อไม่มีใบอนุญาตของโฮสต์หรือพิธีกร ทำให้เขากลายเป็นเพียงแขกรับเชิญของรายการ DayDayUp เท่านั้น หลังจากเหตุการณ์นี้หวังอี้ป๋อยังคงสามารถบันทึกรายการต่างๆ ที่สถานีได้ตามปกติ ซึ่งบ่งชี้ว่าการมีอยู่ของเขาในรายการ DayDayUp เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับ อันที่จริงเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นมานานก่อนหน้านี้ ทีมงานในรายการได้เปลี่ยนตำแหน่งของหวังอี้ป๋อ จากผู้ช่วยโฮสต์ไปยังแขกรับเชิญ เพราะบางคนก็ได้มีการโต้แย้งมานานแล้วว่า เขาไม่มีใบอนุญาตการเป็นพิธีกร และได้ส่งจดหมายไปยังรายการที่สถานี ในขณะเดียวกัน ฮูหนานแซทเทลไลท์ทีวีได้เขียนตอบกลับโดยระบุว่า การวางตำแหน่งของหวังอี้ป๋อไม่ใช่โฮสต์หรือพิธีกรตั้งแต่เริ่มต้น แต่เป็นเพียงผู้ช่วยโฮสต์เท่านั้น ดังนั้นสถานีควรแก้ไขลักษณะการทำงานของหวังอี้ป๋อโดยเร็วที่สุด หลังจากรายงานครั้งนั้นเหตุการณ์นี้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อเขาอีกต่อไป และหวังอี้ป๋อก็ได้ทำงานร่วมกับทีมมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว หลังจากเข้าร่วมในรายการสิ่งที่เขาพูดมีน้อยมาก เขามีหน้าที่รับผิดชอบในการแสดงออกตามที่โฮสต์เสนอ เช่น การร้องเพลง การเต้น งานวอร์มอัพ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทั้งหมด สำหรับเขาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ทางรายการแทบไม่ต้องปล่อยให้เขาต้องออกไปพูด หรือสนทนากับผู้ร่วมรายการ ดังนั้นการแสดงออกของเขาโดยปกติ ก็ถือได้ว่าเป็นแขกรับเชิญประจำอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม แม้ว่าหวังอี้ป๋อจะไม่ร่วมรายการ ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขามากนัก เพราะทุกวันนี้ตารางงานของเขาก็เต็มหมดแล้ว และก็เต็มตลอดทั้งปีอีกด้วย และเขาต้องจัดสรรเวลาสำหรับการบันทึกทุกสัปดาห์กลางดึก ในขณะนั้นเมื่อสัญญาของเขากับเทียนเทียนซางสิ้นสุดลง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขาได้รับความนิยมมากที่สุด หลังจากที่ซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารออกอากาศ ว่ากันว่าแม้ว่าหวังอี้ป๋อจะมีชื่อเสียงและโด่งดังมาก แต่รายได้ของเขายังคงเท่าเดิม และหวังอี้ป๋อยังคงเลือกที่จะต่อสัญญา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามีความรู้สึกที่ดีมากต่อรายการนี้ วันเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว และชั่วพริบตาวันหยุดฤดูร้อนสองเดือนของจีนก็สิ้นสุดลง และได้เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิในเดือนกันยายน เทศกาลไหว้พระจันทร์ประจำปีเป็นวันที่ทุกคนในครอบครัวจะได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เมื่อพูดถึงงานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ หรืองาน Mid Autumn Festival Gala สำหรับปีนี้ได้แตกต่างจากปีที่แล้วอย่างมาก อย่างที่เราทราบกันดีว่า ทุกวันนี้มีงานเวทีมากมายในวงการบันเทิง ที่สามารถระเบิดผู้ชมได้มากที่สุด และเหตุการณ์ไม่ดีของดาราศิลปินบางคน ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็อยู่ในกลุ่มของดาราศิลปินระดับบนสุด เช่นเดียวกัน ดังนั้นการปฏิบัติการชิงหลางจึงได้เข้ามาจัดการครั้งใหญ่ สามารถกล่าวได้ว่าสั่นสะเทือนวงการบันเทิงทั้งหมด ทุกด้านได้รับการแก้ไขและจัดการ ทีวีดาวเทียมทั้งหมด แพลตฟอร์ม บริษัทบันเทิง และศิลปินได้ระมัดระวังอย่างมาก สิ่งนี้นำไปสู่เทศกาลไหว้พระจันทร์ และสถานีโทรทัศน์ต่างๆเหล่านี้ ทีวีดาวเทียมทั้งหมดได้ละทิ้งดาราไอดอลยอดนิยมโดยสิ้นเชิง และคนที่ได้รับเชิญส่วนใหญ่เป็นศิลปินรุ่นเก่า หูหนานแซทเทลไลท์ทีวี หนึ่งในช่องโปรดของผู้ชม ยังคงจัดงานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ และช่อง Mango Channel ในฐานะผู้ริเริ่มรายการวาไรตี้ได้ดึงดูดดาราดังนับไม่ถ้วน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา คนเหล่านี้จะปรากฏตัวบนเวทีนี้ในงานประจำปีมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม แขกรับเชิญในงานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ของ Mango Channel ในปีนี้ ไม่ได้ดึงดูดผู้ชมเหมือนกับครั้งก่อนๆ เนื่องจากไม่ได้มีการเชิญดาราไอดอลเข้าร่วมในรายการ แม้แต่หวังอี้ป๋อก็ยังไม่ได้เข้าร่วมในรายการนี้ เช่นเดียวกัน อันที่จริงไม่เพียงแต่ช่อง Mango Channel เท่านั้น แต่ยังรวมถึงกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ของทีวีดาวเทียมอื่นๆ อีกหลายแห่งในปีนี้ กระแสของศิลปินลดลงอย่างมาก เช่นเดียวกับในรายชื่อแขกที่เปิดเผยโดยช่องตงฟางทีวี ซึ่งอยู่ในเครือของ Tomato Channel ก็ไม่ปรากฏชื่อของเซียวจ้าน และแขกรับเชิญส่วนใหญ่จาก Tomato Channel ก็เป็นนักร้องรุ่นเก่าเช่นเดียวกัน ชาวเน็ตอายุน้อยจำนวนมากบนอินเทอร์เน็ตกล่าวว่า งานกาล่ากลางฤดูใบไม้ผลิปีนี้น่าเบื่อเกินไป ไม่ว่าช่องไหนก็เหมือนกันหมด เมื่อพิจารณาจากรายการนี้ในปีนี้ พบว่างานกาล่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ไม่ได้คาดหวังอะไรในปีนี้ เมื่อเร็วๆนี้เซียวจ้านได้รับข่าวดีอีกครั้ง เขาได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง ห้ารางวัล ใน Global Chinese Pop Music Chart ในปีนี้ เมื่อพูดถึงเซียวจ้าน เขาเป็นดาราไอดอลยอดนิยม ที่มีกระแสอยู่ในระดับบนสุดของวงการบันเทิง การเสนอชื่อเพื่อเข้าชิงรางวัลในครั้งนี้ เป็นการยืนยันว่าเซียวจ้านมีความยอดเยี่ยมจริงๆ เป็นที่น่าสังเกตว่าเซียวจ้านเป็นที่รู้จักกันอย่างเป็นทางการ ว่าเป็น champion singer และคู่ควรแก่การยอมรับอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Global Chinese Pop Music Chart ยังได้ระบุอย่างเป็นทางการว่า นักร้องเซียวจ้านได้รับการเสนอชื่อเพื่อเข้าชิง ห้ารางวัล ได้แก่ Best Popular Male Singer Award The Most Popular Male Singer Award Best Golden Melody Award Almighty Artist Award และ Best Male Singer Award กิจกรรม Super Talk การส่งต่อ เมนไลฟ์ในเวยป๋อ สูงถึง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง อันที่จริงแล้วเซียวจ้านก็เป็นนักร้องที่ทรงพลังมาก เพลงของเขาได้รับรางวัลมากมาย ผลงานเพลงของเขาส่วนใหญ่เป็นเพลงแนวคลาสสิก เพลงของเซียวจ้านไม่เพียงแต่มีความไพเราะเท่านั้น แต่ยังมีความหมายที่ลึกซึ้ง มีน้ำเสียงที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยพลัง เซียวจ้านยังได้รับการยอมรับมากมายจากคนรุ่นก่อนๆ ในรายการ Our Song การแสดงละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream ที่สถานีหางโจว จะเปิดตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ และตั๋วก็ถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงแล้วในวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา แต่เนื่องจากการระบาดของโรคโควิดระลอกใหม่ จึงได้มีนโยบายการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดสำหรับในบางพื้นที่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบดังกล่าว บริษัทปักกิ่งโพลีเธียเตอร์แมเนจเมนต์และหยางหัวเธียเตอร์ ได้ร่วมกันตัดสินใจให้คนที่ซื้อตั๋วไปแล้ว และอยู่ในพื้นที่ควบคุมพิเศษที่ไม่สามารถเดินทางมาเข้าชมละครเวที สามารถคืนตั๋วได้ และคืนเงินทั้งหมดสำหรับพื้นที่ควบคุมโรคระบาด ในช่องทางออนไลน์บนแพลตฟอร์มการออกตั๋ว Poly App เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ และ WeChat ซึ่งปัจจุบันมีตั๋วสำหรับเข้าชมในหางโจวที่ได้รับการคืนกลับมามากกว่า สองร้อย ใบ และทางหยางหัวได้ออกข้อความเพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อแฟนๆถึงเหตุการณ์นี้ และเพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าชมละครของ Dream Like a Dream ได้มากขึ้น สำหรับการเปิดจำหน่ายตั๋วดังกล่าว จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการในเวลา สิบสองนาฬิกาเวลาจีน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ